ใช่โยมาแล้วจ้ามาแล้วเห็ดจ้าเห็ดเดี๋ยวดู เดี๋ยวขาที่ตั้งคนอายายติ๋มโชว์สิเห็นยายติ๋มไหมจ้าทุกคนมากันสองคนอีกแล้ว เห็นเห็ดแม่หรือเปล่าตรงนี้โอ้ยไม่เห็นไม่เห็น จะมันยากสูจะมันยากดีเด้อเห็ด เห็ดอะไร เขาเรียกเห็ดอะไรนะ เห็ด คันตาเรลสีดำ หรือว่ามันปูสีดำแต่ว่าเราเรียกขาเหลืองเพราะขามันสวยมากดูอุ้ย ขาใหญ่ขาใหญ่ทุกคนขาใหญ่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เหลืองด้วยไม่แก่
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขาสวยมากนี่ ขาสวยมากนะจ๊ะนะจ๊ะ ปาด โอ้ยมันหักง่ายทุกคนเพราะว่ามันโดนฝนเยอะเราต้องเก็บแบบ ระวังระวังไปเรื่อยๆโดนฝนเยอะมันกำลังงามเลยป่านนี้ นี่ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เป็นยังไง นี่กระจุกกระจุกเห็ดนี้มันจะขึ้นเป็นคล้ายๆสายน้ำมันจะอยู่รวมกันเยอะเห็ดเนี้ยอยู่รวมกันเยอะดูท่านั่งเก็บ ท่านั่งเก็บ คลุกดิน
กระปุก
ไหนไหนพี่ติ๋ม พี่ติ๋มดูดิดูขามันสิ
นี่
ดูขาเห็ดปาด งามโพดโพโพดโพ
สวยมากนั่งเก็บแบบ ชอบเนาะ
โพดโพจริงๆนี่เป็นยังไงล่ะนี่ถอนมาเลยเนี่ยถอนมาเลย ถอนมาเลยเดี๋ยวแม่ก็จะเอาไปล้างที่บ้านพูดจริงๆว่าแม่นัทไม่ได้กินเห็ดนะ ก็เลยทำเห็ดไม่ค่อยเป็นนะคะทุกคนแต่แม่นัทชอบเข้าป่าเก็บเห็ดมากโอ้ยดูขา ดูขาตัวนี้จ้ะทุกคนจ้ะ
รู้จักพูดเนาะ
โพดโพเนาะ
วันนี้แม่ใส่เสื้อแฟกมาบ้างงี้
ฤดูล่าสัตว์แล้วนะ ถึงฤดูล่าสัตว์ของเขาแล้วนะคะทุกคนตรงนี้ก็ใช่นะจ๊ะฤดูล่าสัตว์แล้วคือการใส่เสื้อผ้าแม่ต้องมีแบบเนี้ยเนี่ย ใส่เสื้อเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยนี่คนนะไม่ใช่สัตว์นะเขาจะได้ไม่ยิงเรา แต่กลางวันมันไม่น่าจะยิงหรอกแค่ได้ยินเสียงแม่เขาก็รู้แล้วมั้งแม่นัทเป็นคนเสียงดัง เดินป่ามันจะเป็นต้องมีโศกมีเสียงนะคะทุกคนกรีดกราดจ้าโอ้โหดูขาเห็ดซะก่อนนะคะ งามอีหลี แป๊บเดียวจะเต็มตะกร้าละ ดอกมันแบบนี้ไม่น่าเอาเลยมันไม่สวย โอ้ยหีละโอ้ยโทษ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  นี่นะทุกคนนะ ขาเห็ด ขาเห็ดจริงๆเลยอ่ะ ไม่ได้พูดเล่นนะ เอาละ พอล้างง่ายมากนะคะเห็ดเนี้ยล้างง่ายจ้ะทุกคน ยายติ๋มผัดกะเพรากินได้หรือเปล่ายายติ๋ม คือลูกชายอ่ะพี่เบสอ่ะเขาชอบผัดกะเพราก็ผัดกะเพราเห็ดทุกเห็ดก็ไปผัดกะเพราของเขาเดี๋ยวเราจะไปดูเห็ดหนังไก่ตรงนั้นแม่นัทเห็นเห็ดหนังไก่นะคะทุกคนแม่นัทก็จะเก็บเห็ดหนังไก่ด้วยอะไรด้วยดูตรงนี้นะนี่ ดูนะดูนะดูขา โอ้ย นี่แสดงว่าเห็ดตัวนี้คือสมบูรณ์จริงนะคะถ้าขาได้ขาแบบเนี้ยคือมันสมบูรณ์จริงๆนะจ๊ะทุกคน นี่ ปาดขาเห็ด นี่ดูเอา นี่ ดูขา โอ้ย โอ้ยจังมันยากเนาะในป่าเนี่ย นี่ อ่ะไปตรงนี้อีกหน่อย ไปต่อตรงนี้กันนี่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนี่โว้ยขาแหม ขาเห็ดนี่แหม โอ้โห ง่ายจะตายไม่ต้องใช้มีดตัดนะคะเห็ดอันเนี้ยเพราะว่ามันหักง่าย <laughs> ที่แม่นัดเก็บมากินแต่เหลือตูนแม่เนาะทุกคนเนาะ ใช้มือเดียวอะลำบาก
เก็บแป๊บเดียวเองจะเต็มตะกร้าแล้วนะ
ใช่ทำไงดีอะ เห็นไหมเห็ดหนังไก่นั้นสวยมากพี่ติ๋ม
ยังไม่เห็นเลย
เห็น ข้างบนนั่นเด้ขาวโพลนอยู่
ยังไม่เห็น
ไรวะ เดี๋ยวแม่นัทจะพาไปดูเห็ดหนังไก่กันทุกคน
โอ้ยขาสวยอ่ะ ชอบตรงที่มัน
ขามันสวยดี
ขาอ๋อเห็นแล้ว
ขาว
หล่นเลย
ใช่ เดี๋ยวไปเก็บเห็ดหนังไก่กันโอ้ย
เยอะนะ
ไปกันโตโอ้โห
เรามาถ่ายลงเห็ดหนังไก่ต่อนะ
เพราะว่ามันยังขาวจั่วอยู่เลยพี่ติ๋ม
ถ้ามันขาวจั๊วะน่าเอาอยู่เนาะ
มันยังขาวจั่วมันยังงามอยู่ ไปโตเห็ดหนังไก่นะคะทุกคนพี่ติ๋ม มาถ่ายให้เจ้ยสิ
เดี๋ยวฉัน
ให้เจ้ยเก็บไหมล่ะ
เอาตะกร้าก่อน
<laughs>
สนใจเดินหาเห็ดแบบ
มากันสองผู้สองคน
มันสะอ้อน
ได้ไหมล่ะเห็ดเห็นไหม เห็นเห็ดไหมล่ะ นี่หนังไก่นะคะ มีนะไม่รู้ว่าสัตว์หรือว่าคนหรือว่า อะไรนะเตะนะ แต่ถ้าใช่คนนะเขาอาจจะ
พี่ว่าไม่ใช่หรอก
นัดว่าคน นี่
ใครเดินมา
ถ้าแบบเนี้ยคนแน่นอน คนที่เขาเดินป่าไงพี่พวกโปแลนด์หรือว่าพวกคนนอร์เวย์อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็หนังไก่นะคะทุกคนเดี๋ยวแม่น่าจะเก็บเห็ดหนังไก่ให้ดู
พวกพี่ที่เพิ่งเดินเมื่อวาน
เดี๋ยวนะคะขอเวลาตั้งกล้องสักหน่อย หาได้แล้วได้แล้วยายติ๋ม
สวยเนาะ โอ้ย
ได้แล้ว
เห็นนี่มันนะเห็นขามันสะออนแต่ขานี่ไง
โอ๊ยทำไมนัดได้เห็ดนิดเดียว
ขาเหลือง
เดี๋ยวก่อนไปเก็บก่อน
โอ้ยงามใช่ป่ะ
เห็นไหมเห็นนัดไหม
ไม่เห็นเมื่อวานพวกพี่
เห็นกล้องนะเห็นรูปนัดไหม เอา
เห็น
นี่เดียวก่อนทุกคน
เอาขาออกแบบนั้นเห็น
นี่ขาสวยมาก นี่
เอาลงข้างล่างอีกมือลงข้างล่างอีกหน่อยนึง
ลง มือลงล่างอีกเหรอ
มันจะ
ตายแล้ววันนี้จะแบกเห็ดเลยใช่ไหมวันเนี้ย
ภาพได้แล้ว จะภาพ
นี่นะคะ
โอ้ยชัดแล้วนัดเดินพวกพี่ไม่ได้เดินมาทางนี้เมื่อวานเชื่อพี่
ก็นี่เอาในป่านะ
ชัดเนี่ย
ชัดเลยใช่ไหม
สัตว์
สัตว์ใช่กวางกวาง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวยเนาะ
ทางกวางพี่ติ๋ม
กวางนั่นแหละไม่ใช่คนหรอกถ้าพี่เดินพี่เก็บให้จิ๊บแล้วเมื่อวานจิ๊บเอาไปลองผัดดูอยู่
ผัดกะเพราเห็ดหนังไก่
ผัดนั่นแหละเดิน
เห็นอีกไหมล่ะ นี่ทางกวางทุกคนและไม่ต้องห่วงว่าจะมีเห็บไหมนะเต็มเต็ม แน่นอน แน่นอนที่สุด แน่นอนที่สุดว่า จะต้องเจออยู่แล้วแหละเห็บอันเนี้ยรู้สึกเลย ผัวก็ไม่อยู่ใครจะเช็คเห็บให้เนาะบัตรตอนนี้ <laughs> นี่จ้ะทุกคน มา ไปต่อนี่อีกขาหนึ่งโอ้ยสัตว์คือกวางมันเหยียบ กวางมันเหยียบอ่ะเออนี่ กวางมันเหยียบอุ้ยขานี้แหมป้าดดูขา เห็ดอันเนี้ยเสียอย่างคือมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเป็นคุยๆไปใส่กับคู่กับเห็ดอื่นไม่ได้นะ เนี่ยเป็นโว้ยยังอ่อนอยู่เลยพี่ติ๋ม อ่อนมาก นี่แค่ตรงเดียวเดี๋ยวไปดูกันต่อตรง ป่าเขาของนอร์เวย์นะคะมันจะน้ำปีนี้มันจะเยอะมันก็เยอะแหละแต่ฝนมันตกช่วงเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาสวยมากนี่คือธรรมชาตินอร์เวย์นะคะ จะเป็นทางน้ำไหลจะธรรมชาติก็ดูป่า ดูป่าดูอะไรนะสวยมากมอสก็นี่เขาเรียกว่าความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะคะถ้าคุณเจอที่ไหนมีมอสมี ไอ้นี่เยอะก็แสดงว่าสมบูรณ์นี่คือความสมบูรณ์ของนอร์เวย์สวยงามจริงๆป่านอร์เวย์ไปตรงไหนก็กรี๊ดตรงนั้นกรี๊ดเพราะความสวยนะทุกคนนะกรี๊ดเพราะความสวยงามจริงๆ เขานะคะนี่เป็นเขานี่เป็นป่าแบบ เดินง่ายสบายมากค่ะทุกคนน้ำไหลเจ้าเจ้าเย็นเจ้า มีความสุข มาต่อกันอีกนะคะเห็ดเดิมตัวเดิม นี่ที่ใหม่ เก็บง่ายดี ดูนะทุกคนนี่ ล้างขามันอย่างนี้
มีแต่สีส้มเต็ม
ใช่ ว้ายเจ็บสบายเลยเนี่ยที่เก็บเพราะมันโล่งตรงนั้นเมื่อกี้มันไอ้นี่แต่ว่า ป่ามันเยอะแบบนั้นนะมันจะสวยเห็ดมันจะสวยขามันจะสวยๆนี่เห็ดหนังไก่ เห็นไหมจ้าเห็ดหนังไก่จ้ะ นี่จ้ะอยู่ในรู หนังไก่ อีกคนไม่กินเห็ดนี่ขยันเข้าป่ามากจริง ไปต่อ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
นี่ตรงนี้เห็นไหม เห็นเห็ดไหมคะแดดจ้ามือนี่แดดจ้า แดดนะจ้า สวยๆเลย นี่ ใช้มือนะคะไม่ได้เอาขาตั้งไม่ได้แล้วอ่ะแดดเลยทุกคนแดด อยากเห็นขาเห็ด แล้วก็หยิกดินออก สวยๆทางนี้มั้ง มันจะเป็นอย่างนี้นะ แดดตรงนี้แดดส่ง อะไร ขาอะไร ไม่เข้าใจคำถามอะ ไปดูมาอีกชนิดหนึ่งเห็ดยี่ห้อนี้มันมีสองชนิดนะจ๊ะขาสีส้ม ขาสีส้มนะจ๊ะทุกคนนี่คือขาสีส้มปกติอาจจะแห้งๆขาสีส้มนี่เยอะมากนี่ จุดปู78แต่ว่า ตรงนี้มันขามันอวบเชียกำลังงามเลย กำลังงามเลยทุกคน ย่า กำลังงามเลยนะคะ นี่ เก็บกันไปเลยจ้ะ เก็บกันไปเลยจ้ะ นี่ นอนคลานเรียกว่าคลานเก็บเลยนะคะทุกคน เรียกว่าคลานเก็บกันเลยทีเดียวนี่ โอ้ย กระตาเห็ดคอยเด็กโทษทีโทษทีโทษที เขาอะไร
มันอยู่บนสูงเลยมองไปเห็นทางเลย
แม่นปะ เอีย โอ้ เดี๋ยวไปดูกันต่อจะไปตรงไหนกัน นี่เป็นยังไงล่ะ ดู สาวศรีสะเกษ สาวสวยเก็บเห็ด นั่งพับเพียบอย่างสวยหรู อลังการมาก นี่คือเห็ด ดูขาเห็ดซะก่อนทุกคนแต่ละดอกแต่ละขาโอ้โห ใจเย็นกันไปนะคะใจเย็นวันนี้ไอบีไม่มาด้วยไอบีไม่มาต้องใจเย็นถ้าไอบีมามันกรวกกรากกรวกกราก มันแย่งมันแย่ง ชอบแย่ง อย่างนี้เลยนะคะทุกคน
บีเอาไปอบใช่ไหม
ใช่บีเอาไปอบไปต้มไว้อบ พี่ต้มเสร็จปุ๊บพี่ก็แช่น้ำเย็นแล้วพี่ก็ใส่ฟิตเลย
ฟิตเลย ต้องซื้อที่ทำฟิตมา
ทำไมอะ
ไม่มันจะได้แบบฟิตแบบดีๆนะ
เละหมดโอ้ยกล้องมันก็จะไม่ได้สวยงามอะไรหรอกรูปอ่ะ
ดูท่านอนเก็บก่อน
เพราะมันลอย นอนเก็บที่แน่ๆได้เห็บมันแล้วนะคะรู้สึกแล้วว่าเห็บแน่นอนนะคะทุกคนเห็บจ้าเห็บดูค่ะ
ใครจะเอาออกบ่ผัวไม่อยู่
ผัวไม่อยู่ใครจะออกให้ลูกวันนั้นอิสเบลล่าหนีบ <laughs> เนื้อแม่เอาเห็บออก ผัวไม่อยู่เดี๋ยวลูกสาวก็มาหนีบเนื้อให้แม่เองอ่ะ สบายใจไหมล่ะ สบายใจไหมล่ะและอีกอย่างนะเห็ดตัวนี้นะแล้วขานี่นะเก็บสะอาดกว่าไอ้ขาไอ้นั่นอีกนะเห็น
สีส้มสีเหลือง
ใช่
แต่มันหักเร็ว
ใช่กรอบมาก
เออมันกรอบมันหัก
ไปต่อ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะตกเขาแล้ว
สนุกนะเก็บเห็ด
โอเคไปต่อเราเดี๋ยวไปต่อไป มาเจอกันทะเรลจากคราวนี้เจอคันทะเรล ได้เห็ด3ชนิดนะวันนี้ทุกคน
<laughs>
ไม่ธรรมดาจริงๆได้เห็ด3ชนิดนี่คันทะเรลเห็ดมันปูนั่นเอง นี่ น้ำแน่นอนน้ำเซาะปาดเอาไปติม
งัดไม่เอางัดไม่เอาไป
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาบ่
มันน้อย
อ๋อถ้ามันเยอะจะเอาอยู่
เออโยนใส่ของเจ้าแหละอ่ะโอ้ต้องโยนใส่ตะกร้านัดก็ได้ว่าใกล้ๆ
เอามา เออโยนใส่ก่อนถ้าเผื่อมันเจออีกถ้าไม่เจอค่อยให้พี่
นี่มันจะอยู่ในมอสอย่างนี้นะ นี่มันเน่าแล้วนี่จนว่ะ
เก็บไปเดี๋ยว
น้ำมันเยอะโอ้ยดอกใหญ่มาก ฮิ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 ละโอ้โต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 
เก็บ
เลื่อนจ้าเลื่อนจ้า เขา นี่มันต้องเปิดมอสอย่างนี้
มันอยู่ข้างล่างนะ
แม่นบอก
มันเหี่ยว
มันเน่าแล้วพี่มันไม่ได้เหี่ยว
ผัดกิน
เบสนี่ก็ผัดกะเพรานั่นนี่
เราไปผัดนะ
เดี๋ยวไปดูต่อว่าจะเห็นอะไร